สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
สำเร็จแล้วกระบวนการหยั่งรากสำเร็จแล้ว ถังเหรินรู้สึกโล่งใจในใจ เขาได้หล่อเลี้ยงเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตภายในร่างกายของเขาตลอดเวลานี้ แม้ว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อเขา แต่เขาต้องการให้เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตหยั่งรากมากยิ่งขึ้น เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตเป็นตัวแทนของพลังชีวิตของมิติทั้งหมด ถังเหรินมีความกลัวที่ยังคงอยู่เมื่อเขาคิดว่าเขาเกือบถูกราชาป่ากลืนกินได้อย่างไร หากเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตถูกกลืนกินในเวลานั้นทวีปโต้หลัวจะต้องถูกทำลายโดยมิติห้วงลึกอย่างแน่นอน ปัจจุบันเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตได้หยั่งรากและงอก ต่อไปจะเน้นไปที่วิธีการทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น ถังเหรินรู้สึกโล่งใจเล็กน้อย เขาเฝ้าดูขณะที่พลังแห่งการทำลายล้างในสภาพแวดล้อมค่อยๆสมดุลกับพลังชีวิต ของเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต พลังงานแห่งการทำลายล้างถูกแปลงอย่างต่อเนื่องก่อนที่มันจะถูกส่งไปยังส่วนลึกของทางเดินผ่านรากของเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต ตอนนี้ ถังเหรินพร้อมที่จะกลับสู่ผิวน้ำแล้ว ภายใต้สถานการณ์ปกติมันค่อนข้างง่ายที่จะกั้นหายใจเป็นเวลานานแต่ทว่า เขาได้ปลดปล่อยพลังงานทั้งหมดในร่างกายของเขาไปยังเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตอย่างเต็มกำลัง ในสภาพที่อ่อนแอ เขารู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่หายใจไม่ออกจากน้ำที่กลืนกินเขา ในขณะเดียวกัน กิ่งก้านที่อยู่ตำแหน่งบนสุดของเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตก็ขยับกระทันหัน ครู่ต่อมาดอกไม้เล็กๆก็บานบนกิ่งไม้ มันเป็นดอกไม้สีทอง มันได้เปลี่ยนผืนน้ำในทะเลสาบโดยรอบให้เป็นสีทองอาราม ดอกไม้ตูมก็บานสะพรั่งในพริบตา ฉากที่แปลกประหลาดทำให้ถังเหรนหยุดอยู่กับที่ เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตได้ออกดอกหรือไม่ ก่อนที่เขาจะหายจากอาการประหลาดใจ กลีบสีทองก็แยกออกจากดอกตูมและกระจายไปในทันที ผลไม้สีทองงอกขึ้นแทนที่ดอกไม้นั้น ผลไม้สีทองบินตรงไปยังถังโอเรนแรกระเบิดทันทีภายใต้สายตาที่งุนงงของถังโอเรน มันกลายเป็นหยดของเหลวสีทองที่ไหลเข้าสู่ทวารทั้งเจ็ดของเขา ทันใดนั้น ถังโอเรนรู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมที่ไม่อาจจะพรรณนาได้พรั่งพรูอยู่ทั่วทุกมุมของร่างกายของถังโอเรน ความรู้สึกอ่อนแอและความง่วงจากก่อนหน้านี้หายไปทันที และเขารู้สึกว่าได้รับการหล่อเลี้ยงและมีพลัง แม้กระทั่งรู้สึกว่าเขาอ่อนระทวย ผนึกราชามังกรทองเจ็ดชั้นสุดท้ายดูแน่นหนาขึ้น เมื่อกี้นี้คืออะไร ถังโอเรนจ้องมองด้วยความสับสนไปที่ผิวของเขาที่เปลี่ยนเป็นโปร่งแสง เมล็ดสีทองโผล่ออกมาอย่างเงียบๆซึ่งผลไม้สีทองก็ระเบิดในชั่วพริบตาต่อมาดูเหมือนว่าจะเล็กกว่าเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตเดิมประมาณหนึ่งในสามของขนาดในวินาทีต่อมามันกลายเป็นแสงสีทองส่องเข้ามาบริเวณระหว่างคิ้วของถังโอเรนก่อนที่มันจะหายไป ความว่างเปล่าที่เขารู้สึกหลังจากการจากไปของเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตได้หายไปแล้วราวกับว่าทุกอย่างกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ไปเถิดลูกเอ๋ยเจ้าสามารถส่งต่อพลังชีวิตให้ข้าได้ตลอดเวลาผ่านการเชื่อมต่อชีวิต การฟื้นคืนชีวิตขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของเจ้าในตอนนี้พลังงานอันอบอุ่นที่พรั่งพรูเปลี่ยนเป็นแสงสีทองที่ห่อหุ้มร่างของถังโอเหรน เขาค่อยๆขึ้นไปบนผิวน้ำของทะเลสาบ หัวใจของถังโอเหรนเต็มไปด้วยความตกใจในปัจจุบัน นั่นคือพลังของเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตตอนนี้สามารถสื่อสารกับถังโอเหรนได้หรือไม่ ขณะที่เขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตการเชื่อมต่อก็ขาดสะบั้นการเรืองแสงของต้นไม้แห่งชีวิตที่เพิ่งปลูกดูเหมือนจะลดน้อยลงหลังจากการหายไปของผลไม้พี่หลัวนั่นคือถังโอเรนถามด้วยความงงงวยในทางกลับกันดอกทิวลิปเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและพูดว่านั่นคือการสดุดีของต้นไม้แห่งชีวิตมันคือการสดุดีแห่งชีวิตการสดุดีแห่งต้นไม้แห่งชีวิตทางเลือกของเราที่จะปล่อยให้บ่อน้ำหยินหยางอยู่กับเจ้าเป็นเพียงทางเลือกที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา บทสดุดีแห่งเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตจะประทานความอยู่ยงคงกระพันให้กับเจ้ามันจะทำให้ธาตุชีวิตของเจ้าสูงส่งจนถึงขั้นเป็นครึ่งเทพและมันจะทำให้เจ้าเข้าถึงมันได้โดยตรง ข้าเข้าใจแล้วเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตกังวลว่ามันจะไม่สามารถอยู่รอดได้ด้วยตัวของมันเองมันจะเหี่ยวแห้งไปโดยไม่มีพลังชีวิตเพียงพอในอนาคตดังนั้น จึงเกิดผลแห่งชีวิตเป็นบทสดุดีแห่งชีวิตของเจ้าเพื่อให้เจ้าสามารถดูดซับพลังชีวิตที่มีอยู่ระหว่างสวรรค์และโลก เมล็ดพันธุ์รองในผลไม้แห่งชีวิตจะเป็นความหวังในอนาคตแม้ว่าเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตจะเหี่ยวเฉาไปแล้วแต่เมล็ดพันธุ์สำรองก็จะมีโอกาสฟื้นคืนชีพได้ เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตได้ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้อย่างแท้จริง เราจะช่วยให้ได้รับพลังชีวิตที่จำเป็นอย่างแน่นอน เมื่อมันเติบโตเป็นต้นไม้สูงตระหง่านสูงเสียดฟ้า เจ้าจะเข้าใจถึงความสำคัญของบทสดุดีแห่งชีวิตเมื่อนั้น แม้ว่าถังหลินจะไม่เข้าใจดอกทิวลิปอย่างถ่องแท้ แต่เขารู้ว่าตอนนี้เขาต้องทำอะไร ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ต้นไม้แห่งชีวิตยังคงเป็นแกนหลักของมิติทวีปโต้หลัวทั้งหมด โดยการจัดหาพลังชีวิตที่เพียงพอเท่านั้น มันสามารถเติบโตเพื่อให้พลังงานชีวิตจำนวนมหาศาล เพื่อหล่อเลี้ยงโลกและเติมเต็มด้วยพลังชีวิตและแหล่งชีวิต ดังนั้นเขาจำเป็นต้องจัดหาพลังชีวิตที่เพียงพอให้กับเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต เพื่อที่มันจะไม่เหี่ยวเฉา ถังเหรียญเชื่อว่าเมื่อต้นไม้ชีวิตเติบโตเป็นต้นไม้สีทองอีกครั้ง เขาสามารถสร้างโรงเรียนซือไหลเคอร์ขึ้นมาใหม่ได้ ภายใต้การปกป้องอันทรงพลังของต้นไม้ ในที่สุดเขาก็ก้าวไปสู่เป้าหมายของการสร้างโรงเรียนขึ้นมาใหม่ นอกจากนี้มันเป็นขั้นตอนที่มั่นคง ถังเหรินโผล่หัวขึ้นมาจากน้ำเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ เขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นทันที ตอนนี้หัวใจของเขาเต้นแรงยิ่งขึ้น จากการหล่อเลี้ยงของบทสดุดีแห่งชีวิต มันไม่ได้มาจากแกนมังกรหรือพลังงาน จากสายเลือดมังกรทองตรงกันข้าม มันเป็นพลังงานที่เป็นของเขาโดยสมบูรณ์ ถังเหรินค้นพบว่าหัวใจของเขาเปลี่ยนเป็นสีทองมากจนเขาประหลาดใจ นอกจากนี้ความแข็งแกร่งของการเต้นของหัวใจ ก็ไม่แตกต่างจากแกนมังกรของเขาที่ได้รับมาจากพลังชีวิตอันหนาแน่น เขาเตรียมจะว่ายน้ำข้ามฝั่งทะเลนั้น ความผันผวนของพลังวิญญาณที่รุนแรงก็ปรากฏขึ้น ภายในการรับรู้ทางจิตวิญญาณของเขา มันมาถึงจุดที่หลงยูเซียจอดรถอะไรนะยูเซียพบกับศัตรูหรือไม่ ทางเหรินไม่กล้าที่จะช้า เขากระโดดขึ้นจากน้ำทันที แม้ว่าเขาจะไม่สามารถใช้ชุดเกราะต่อสู้ของเขาได้ในตอนนี้ แต่เขาก็ยังมีฐานการฝึกฝนของมหาปราชญ์วิญญาณ เขาพุ่งเข้าฝั่งด้วยความเร็วเต็มที่ ในระยะไกล เขาสามารถเห็นลำแสงของทักษะวิญญาณส่องแสงรีบระยับ พร้อมกับเสียงเรียกที่แผ่วเบา ความผันผวนของพลังวิญญาณนั้นรุนแรงมาก คู่ต่อสู้ของหลงยูเสียมีพลังมากกว่าที่เธอคิด เธอเป็นจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวน และเป็นชนชั้นสูงจากกองทัพเทพโลหิต ผู้เชี่ยวชาญวิญญาณที่มีระดับเท่ากัน ไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของเธอได้ แต่ในขณะนี้หลงยูเซียกำลังต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่า ฝ่ายตรงข้ามคล้ายกับภาพลวงตาที่อยู่ข้างเธอ ซึ่งมีความสามารถในการโจมตีที่ยอดเยี่ยม หลงยูเซียจะต้องประสบความสูญเสียอย่างแน่นอน ในระหว่างการเผชิญหน้ากัน หากไม่ใช่เพราะทักษะวิญญาณหิมะน้ำแข็งที่น่าประทับใจของเธอในการควบคุมสถานการณ์ที่อุณหภูมิต่ำร่วมกับการขยายตัวของธาตุน้ำจากทะเลสาบเทพสมุทรเธออาจพ่ายแพ้ไปแล้ว ข้าจะดูว่าเจ้าจะทนได้นานแค่ไหน ได้ยินเสียงแผ่วเบาจากร่างดวงตา หลังจากนั้นไม่นานร่างนั้นก็ควบแน่นและกลายเป็นแมวดำมันกระโจนเข้าหาหลงยูเสียด้วยความเร็วสูง กรงเล็บด้านหน้าของมันขยายใหญ่ขึ้นในขณะที่ร่างกายของมันเปลี่ยนเป็นโปร่งใส เพื่อหลบปืนไรเฟิลน้ำแข็งของหลงยูเซีย กรงเล็บของแมวมหึมาอยู่ตรงหน้าของหลงยูเซีย ในเสี้ยววินาทีจากนั้นมันก็ตบไปที่ไหล่ของเธอ ในปัจจุบันชุดเกราะต่อสู้ระดับสองคำของหลงยูเซีย ถูกปลดปล่อยออกมาแล้วเมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งของกรงเล็บของแมวแล้วชุดเกราะต่อสู้ของหลงยูเซียอาจไม่สามารถต้านทานการโจมตีจากกรงเล็บนั้นได้ ร่างขนาดมหึมาวูบวาบด้วยรัศมีสีทองก้าวเข้ามาต่อหน้าหลงยูเซียมีเสียงดังเกิดขึ้นกรงเล็บของแมวตบไปที่ร่างสีทองอย่างดุร้ายแต่ทว่าร่างสีทองแทบจะไม่ไหว ในขณะที่เขาฟื้นทรงตัว เขาป้องกันการโจมตีของแมวดำได้ราวกับเกราะป้องกันแมวดำตัวนั้นตีรังกาขึ้นไปในอากาศและร่อนลงบนแขนขาทั้งสี่ของมันอย่างไร้เสียงดวงตาคู่หนึ่งมีสีเขียวและสีน้ำเงินผสมกันเป็นประกายและยิบระยับด้วยแววอาฆาตจ้องเขม็งไปยังผู้คนที่อยู่เบื้องหน้า แน่นอนว่านี่เป็นมากกว่าแมวจริงๆเพราะแทบไม่มีสัตว์วิญญาณประเภทแมวตัวอื่นที่สามารถฝึกฝนได้ถึงระดับดังกล่าวหากนี่ไม่ใช่แมวก็เป็นมนุษย์ที่เป็นวิญญาจารย์เปลี่ยนเป็นกายแท้วิญญาณยุทธบุคคลนั้นน่าจะมีฐานการฝึกฝนถึงพลังเจ็ดวงแหวนโดยธรรมชาติแล้วบุคคลนั้นสามารถปราบปรามฐานการฝึกฝนพลังหกวงแหวนของหลงยูเสียได้ เป็นถังเหรียญที่ขวางหน้าหลงยูเสียในตอนนี้ เขาจ้องมองไปที่แมวดำด้วยสายตาที่แน่วแน่ดวงตาของเขาหรี่ลงเล็กน้อยในขณะที่กางแขนออกข้างลำตัว ขณะที่รัศมีสีทองจางๆหมุนวนรอบตัวเขา ยูเฉียเข้าไปในรถ ถังเหรียญพูดด้วยเสียงทุ้มตกลงหลงยูเสียเคยต่อสู้กับคู่ต่อสู้รายนี้มาก่อนเธอถูกปราบปรามอย่างต่อเนื่องยิ่งกว่านั้นความสามารถของฝ่ายตรงข้ามยังทรงพลังมากกว่าที่ดูเหมือนเป็นหลงยูเฉียที่ได้ปลดปล่อยเกราะต่อสู้ระดับสองคำของเธอแล้ว แต่ฝ่ายตรงข้ามก็ยังไม่ได้ปลดปล่อยเกราะต่อสู้ ไม่มีอะไรที่เธอสามารถทำได้ แม้จะถูกระงับโดยกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของคู่ต่อสู้นั่นเป็นความสามารถประเภทไหนฐานการฝึกฝนหกวงแหวนของเธอ บวกกับชุดเกราะต่อสู้ระดับสองคำทำให้ความสามารถในการต่อสู้ของเธอเทียบเท่ากับวิญญาณพรหมยุทธ์ที่มีวงแหวนแปดวงแมวดำหยุดเพียงครู่เดียวก่อนที่มันจะกระโจนเข้าหาถังโอเรนอีกครั้งด้วยความเร็วดุจสายฟ้า กรงเล็บทั้งสองที่อยู่ด้านหน้าของมันขยับอย่างรวดเร็วจนเกิดเงาจำนวนนับไม่ถ้วนในชั่วพริบตาถังเหรินไม่สามารถมองทะลุแนวโจมตีของคู่ต่อสู้ได้อย่างชัดเจนแต่เขารู้สึกได้ว่าร่างกายของเขาถูกปกคลุมด้วยการโจมตีของคู่ต่อสู้ กรงเล็บของแมวนั้นแหลมคมมากขอบที่แหลมคมสองประกายและยิบระยับ ถังเหรินตะโกนเสียงทุ้มขณะที่เขาก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าแล้วปล่อยหมัดฮุกขวาไม่มีทักษะอื่นใดนอกจากความแข็งแกร่งบริสุทธิ์เท่านั้นที่ใช้เพื่อชัยชนะเหนือศัตรู ถังเหรินไม่มีความตั้งใจที่จะแข่งขันกับความเร็วของคู่ต่อสู้เมื่อต่อสู้กับวิญญาจารย์ประเภทว่องไว ด้วยความเร็วที่ไม่มีใครเทียบได้ในขณะเดียวกัน เขาก็มีความมั่นใจอย่างมากในร่างกายของเขาที่เริ่มเข้าใจเทคนิครับโดยกำเนิดของสำนักกายาแล้ว เขาต้องการที่จะดูว่าหนึ่งในนั้นสามารถทำร้ายอีกฝ่ายในการต่อสู้ของความเร็วกับความแข็งแกร่ง เจ้ามีกรงรับเป็นพันๆอันส่วนข้ามีแค่หมัดเดียวทางโอเรนเหวี่ยงกำปั้นของเขาไม่มีรัศมีที่น่าเกรงขามถูกปลดปล่อยออกมา แต่ในการรับรู้ของแมวดำที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหมัดนั้นคล้ายกับดาวตกที่มีแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัว จนทำให้จิตวิญญาณของเธอสั่นสะท้าน กรงเล็บแมวของมันอาจไม่จำเป็นต้องสามารถเอาชนะศัตรูได้ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะตายอย่างน่าสลดใจอย่างแน่นอนหากต้องทนต่อหมัดของคู่ต่อสู้ แมวดำจึงหดกรงเล็บของมันอย่างกระทันหัน ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดร่างกายของมันตีรังกาไปในอากาศด้วยการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วอย่างว่องไวกระแสแห่งความสว่างอันลึกล้ำและเงียบสงบปรากฏขึ้นเหนือกำปั้นของถังเหรินแต่มันไม่ได้ชนกับเขาแต่ทว่า กระแสของรัศมีของการตัดเฉือนยังคงสามารถตัดแรงกดดันจากกำปั้นของถังเหรินได้ ภาพเงาของแมวดำกลายเป็นภาพลวงตาทันทีเมื่อมันหายไปในความว่างเปล่าพร้อมกับแสงวาบของรอยแตกที่แตกออกก่อนหน้านี้ มันปรากฏขึ้นข้างหลังถังโอรินในวินาทีต่อมา และพร้อมกันนั้นก็คว้าไปทางด้านหลังของเขาด้วยกรงเล็บที่ยื่นออกมา ทุกอย่างสามารถอธิบายได้ว่าสมบูรณ์แบบในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการตอบสนองหรือการใช้ทักษะวิญญาณมันขึ้นอยู่กับการขยายของกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ ราวกับว่ามันกำลังพยายามฉีกอากาศด้วยการโจมตีและยังไม่ได้โจมตีเป้าหมายแต่ถังเหรียญสามารถสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดเสียดแทงที่แผ่ออกมาจากกล้ามเนื้อบนหลังของเขา ถังเหรียญเย้ยหยันอย่างเย็นชา กล้ามเนื้อบนหลังของเขาปูดออกมาทันทีทันใดนั้น ขณะที่มีเกล็ดรูปเพชรโผล่ออกมา เขาไม่มีแม้แต่จะหันกลับมา แต่จู่ๆร่างกายของเขาก็เอนไปด้านหลัง เขาใช้ร่างกายเป็นอาวุธฟาดใส่คู่ต่อสู้ทันที นี่ไม่ใช่วิธีการปกติของถังโอเหรน แต่เป็นสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากอารูเหิง สำนักกายามักจะใช้ร่างกายเป็นอาวุธเสมอดังนั้น ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายสามารถใช้เป็นอาวุธได้ เห็นได้ชัดว่าแมวดำไม่คาดคิดว่าถังโอเหรนจะมีพฤติกรรมเช่นนี้ แต่ทว่าครั้งนี้ เธอไม่ได้หลบอีกต่อไป เพราะเธอต้องการจะรู้ว่าเหตุใดคู่ต่อสู้คนนี้ถึงกล้าที่จะต้านทานการโจมตีของเธอด้วยหลังของเขา ได้ยินเสียงกรีดร้องเสียดแทงออกมาจากหลังของถังโอเหรน เสื้อผ้าของเขาขาดวิ่นพร้อมกับเสียง เผยให้เห็นเกล็ดสีทองที่อยู่ด้านใน กรงเล็บของแมวกวาดไปทั่วเกล็ด ซึ่งส่งผลให้เกิดประกายไฟปลิวว่อนไปทุกที่ และพวกมันยังทิ้งริ้วสีขาวไว้บนเกล็ดอีกด้วย แต่ทว่าแมวดำตกใจมากที่เห็นกรงเล็บแหลมคมของเธอที่มีความสามารถฉีกเหล็กกล้า แต่มันไม่สามารถทะลวงการป้องกันของถังโอเรนได้ เธอเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อแผ่นหลังกว้างของเขากำลังกระแทกเข้ากับตัวของเธอเอง เธอยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นไปอีก เมื่อเกล็ดบนแท่นวางด้านหลังของเขาตั้งตระหง่านราวกับกำแพงตะปู เธอจะต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างแน่นอน หากเธอเตรียมรับการโจมตี สัตว์ประหลาดชนิดนั้นคืออะไร การป้องกันของเขาจะทรงพลังได้อย่างไรยิ่งกว่านั้นตอนนี้ เขายังไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาเลย เขาไม่เพียงใช้หลังกระแทกคู่ต่อสู้ แต่ทางโอเรนยังเหวี่ยงศอกขวาไปด้านหลังพร้อมๆกัน ขณะที่เขาหันกลับมา ขณะที่ศอกของเขาถูกเหวี่ยงไปข้างหลัง เสียงคำรามของมังกรก็ดังขึ้นในอากาศอย่างไม่ชัดเจน ปฏิกิริยาของแมวดำรวดเร็วมาก เธอมองดูว่าการโจมตีของเธอไร้ประโยชน์ เธอเปลี่ยนช่วงเวลาที่กรงเล็บทั้งสองของเธอ จากการข่วนเป็นการตบ เพื่อพยายามใช้แรงผลักดันของถังโอเรนในการกระโจนถอยหลัง แต่ทว่าในช่วงเวลานี้เอง ที่ชั้นของหมอกสีทองสว่างไสวพุ่งออกมาจากหลังของถังโอเรน แมวดำรู้สึกได้เพียงความหนืดปรากฏขึ้นทันที เธอสามารถตบหลังของถังโอเรนได้ แต่ก็ติดอยู่กับแรงเหนียว เธอเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้ขณะที่เธอกำลังจะยันกันชน ในขณะที่ศอกของถังโอเรนมาถึงศีรษะของเธอพร้อมกัน ไม่นะ แม้จะเผชิญหน้ากับช่วงเวลาหัวเร็วหัวต่อที่สำคัญ แมวดำก็ดูไม่วุ่นวาย การเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดปรากฏขึ้นบนร่างกายของเธอ แมวดำตัวใหญ่ที่เดิมมีความยาวมากกว่าสองเมตร ก็พองตัวขึ้น ขนสีดำของมันเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีขาวในเสี้ยววินาที ขณะที่ร่างของมันยาวขึ้นถึงเจ็ดเมตร ส่งผลให้มีพละกำลังเพิ่มขึ้น แสงสีทองปกคลุมไปทั่วขนของมัน ตอนนี้มันกลายเป็นเสือตัวใหญ่ มันลดหัวเสือลง และกระแทกเข้าที่ข้อศอกของถังเหริน ในเวลาเดียวกัน กรงเล็บเสือคู่ของมัน ตบมือไปข้างหน้าอย่างดุร้าย และชนเข้ากับด้านหลังของถังเหรินที่กำลังใกล้เข้ามา มีเสียงดังเกิดขึ้น เสือขาวขนาดมหึมา หลังการแปลงร่างถูกทำลายโดยผลกระทบของถังเหริน ในการแข่งขันด้านความแข็งแกร่ง แม้แต่อารูเหิงก็ปฏิเสธที่จะเผชิญหน้ากับถังเหรินในตอนนี้ ความแข็งแกร่งของถังเหรินได้บรรลุขอบเขตของมังกรทรราชที่เติบโตเต็มที่แล้ว และอาจเกินกว่านั้น หลังจากการหลอมรวมแก่นแท้ของราชามังกรทอง ชั้นที่สิบเอ็ด เสือขาวตัวนี้กลิ้งไปกับพื้น ก่อนจะหันกลับมายืนขึ้นอีกครั้ง ประกายสังหารพุ่งออกมาจากดวงตาของมัน แต่มันก็แสดงด้วยความระมัดระวังเช่นกัน มันจ้องไปที่ถังเหรินขณะที่มันเผยให้เห็นความตั้งใจที่จะกลืนกินเขา ถังเหรินหันกลับมาแล้วในตอนนี้ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ ในขณะที่เขามองไปที่เสือขาวตัวใหญ่ยักษ์ ในทางกลับกันหลงยูเชีย ที่มาถึงรถแล้วรู้สึกตกตะลึง เมื่อเห็นภาพตรงหน้าเธอ ในฐานะชนชั้นสูงของคนรุ่นใหม่ในกองทัพเทพโลหิตหลงยูเชีย มั่นใจในความสามารถของเธอมาโดยตลอด เธอรู้สึกหยิ่งยโสและทรนงในฐานะของผู้มีอำนาจในรุ่นปัจจุบันของกองทัพเทพโลหิตจากทวีปนี้ แม้จะมีถังเหรียญอยู่ด้วย แต่เธอก็คิดว่าเขาเป็นเพียงกรณีที่หายากมากที่สุด เขาเป็นผู้นำของเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์ มีถังเหรียญเพียงคนเดียวในโลกปัจจุบัน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ